วันนี้ที่เราคอยแล้วมาถึงแล้วรู้สึกไงบ้าง ได้ฉายแล้วเพราะมันถูกเลื่อนมาสองสามรอบเนาะ
เลื่อนมาเลยเลื่อนมาหลายรอบ
ดีใจมากครับที่วันนี้เราได้ฉายกันแล้ว เพราะว่ารอมานานมากก็เลื่อนหลายรอบนะครับ ผมว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดี
อ่า ค่ะ
สำหรับพวกเราแล้วก็ทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วย เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมได้เล่นนะครับ
ค่ะ
ในบทบาทแบบนี้ และเป็นพระเอกในครั้งแรกนะครับ ก็เป็น
เออ
เหมือนกันได้
พระเอกคู่กันนะครับ
เราเรียกว่าเป็นพระเอกเลยนะ
<laughs> ก็มันปกติเป็นนายเอกอะครับ
เออ
วันนี้ก็
คู่เอกคู่เอกด้วย
เป็นคู่เอกอ่ะ วันนี้ก็ดูแบบเข้มแข็งหน่อย
เออเออ เอออ่ะพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดเป็นอะไรถ้าเขาเป็นพระเอกเราเป็นอะไรอ่ะ
เออ เป็น
พระเอก
พระเอก
เอก
อะไรวะเนี่ย
เป็นพระเอกเป็นพระเอกเหมือนกัน
ก็จริงๆเป็นเหมือนเพื่อนกันนะ
ใช่เป็นเพื่อนกันครับ
ใช่ครับมิตรภาพระหว่างเพื่อนทุกๆคนเลย
เพิร์ธเป็นไงเป็นไปเป็นมายังไงทำไมถึงมาเล่นด้วยกันได้เห็นบอก
แสดงว่ามันไม่มันอ่ะ
ก็จริงๆพี่บาสชวนมาครับ ว่าแบบอยากให้ลองไปคุยแล้วหรือว่าลองไป cast อะไรนะผมก็เลยสนใจครับแล้วเห็นเป็นภาพยนตร์ด้วย
เมนนี่ไง
ซึ่งอันนี้เป็นงานครั้งแรกเลยครับ
ที่สำคัญมันพลิกบทบาทด้วยครับ
ที่ได้เล่น ครับผม
ใช่ปกติเราจะอยู่ในมหาลัยกันอย่างเดียวอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เราได้มาแบบโหมีบู๊มีคิวแบบ โหดๆกันอย่างเงี้ยมันก็
อันนี้ถือว่าบาสเป็นแม่ดันของเพิร์ธเลย
แม่ยกนะฮะแม่ยก
แม่ดัน
แม่ดัน
จริงๆเห็นน้องชอบอะไรที่เป็นแบบ
เออ
ทรงนี้เราก็เลยชวนเราเห็นแล้วเราก็นึกถึงครับผม
เออ
อืม
เออ
อ่ะอีกสองหนุ่มอีกสองหนุ่ม
พี่นิกพี่นิก
คู่บุญได้กลับมาอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ
รอบนี้ตื่นเต้นมากฮะเพราะว่าหลังจากที่แบบว่ามีปัญหากันมาเป็นปี
เออ
อ่า
ๆกดดันนิดหน่อยแรกๆแต่ก็แบบผ่านไปได้ด้วยดี
อืม อืม
ตกลงปรงใจเลยไหมตอนแรกที่บอกว่าชวนปุ๊บ
ตอนแรกไม่ได้ตกลงปรงใจเลยทั้งนั้นนะพี่
เออ
อืม
พจน์มาทักใช่ไหมอันนี้ผมเผาส่วนตัวเลยนะ
เออ
เขาสุเผาได้
เผาส่วนตัวเลยนะตอนแรกแบบทักมาไงผมบอกพี่ผมไม่เล่นผมยังงอนอยู่เลยตอนแรกอะ
อืม
ผมไม่เล่นอ่ะบอกนิกอย่าลืมนะว่าพี่ฟ้องได้นะ YouTube อ่ะ
เออ
ตัดภาพในทีมผมอยู่กองถ่ายเลย
เออ ก็คือใช้ไม้ตาย
ไม่ตายเลย
จะไม่ตาย
อืม
ทางโน้นนะคะ
อ่ะทางนี้ฮะ
อ่ะไปที่ด้านคุณเน็ตค่ะยังไงคะ
ครับผมก็ ดีใจเขาได้กลับมาเล่นกับพี่พศอีกรอบครับผมเพราะว่าตั้งนานแล้วตั้ง5-6
เออ
ปีแล้วครับผมจากไวเป้งครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็
ค่ะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่า เวลาเล่นกับพี่พศที่ไรก็ตื่นเต้นตลอดครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผม
ยัง take ยับอยู่ไหมคะ
อ๋อเรื่อยๆครับเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายครับผมใช่ครับเพราะว่า
เออ take ยังไง take อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเลย
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวถ้าไม่โดนด่าจะแปลกครับผมใช่ครับผมก็นั่นแหละครับ
อ๋อ คุณเบิร์ตคุณดูหัวเราะอร่อยยังไงคะ
ชอบใจชอบใจ
เขารักกับพี่พจน์ดีผมชอบน่ารักดีน่ารักดีฮะ
ไม่คือแบบช่วงแรกๆที่แบบผมโดนด่าเยอะใช่ไหมครับ
อืม
น้องสองคนก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่พศต้องด่าเน้นยังเลย
เออ
คือมันปกติครับมันปกติ
เล่นตอนเล่นไม่ได้ใช่
อ๋อมันปกติเขาไม่โกรธเขาไม่โกรธกัน
ใช่ครับ ไม่โกรธกันไม่โกรธกัน
ไม่กดแต่
อ่ะเราวันนี้มันใกล้ใกล้มันจะฉายจริงละเออ27เนาะ
ถ่ายแล้ว
อืม
เออเราคาดหวังไหมเพราะว่าแบบเออภาพมันก็อาจจะเปลี่ยนไปปีนึงแล้วอะไรแบบเนี้ย
จริงๆเราก็คาดหวังพอสมควรเพราะว่ามันเป็นพลิกบทบาท มีคิวบู๊มีคิวอะไรเราเต็มที่เราถ่ายกันแบบโหดมากทีมงานนักแสดงทุกคนแบบโหสู้กันแบบสุดๆครับผมคือมันน็อกรอบกันหลายครั้งมากอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนมาดูผลงานที่พวกเราตั้งใจกันครับผมครับยัง
เออ ถือว่ากดดันไหมเพราะว่ากระแสโควิดด้วยกลัวคนไม่มาดูหนังไหม
จริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนอยากดู
อืม
ในสิ่งที่มันไม่หาดูได้ยากมากใช่สำหรับพวกผม
แล้วผมเชื่อว่านักแสดงทุกๆท่านนะฮะที่อยู่ในเรื่องนี้ตั้งใจทำให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
ใช่ ครับผม
โอเคนะ
ฝากเชิญชวนซะหน่อย
ฝากหน่อยค่ะทำไมถึงห้ามพลาดดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ไป
ต้องมาเลยนะ
ครับผมก็นี่แหละครับทำไมถึงห้ามพลาดก็เหมือนกับที่บอกว่า พี่นิกกับ เน็ตก็เพิ่งกลับมาเล่น อีกครั้งหนึ่งเราก็พลิกบทบาทอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น 27 นี้นะครับผมฝากบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงด้วยครับผมในโรงภาพยนตร์นะครับ อ่ะเพิร์ธมีอะไรจะฝากไหม
ฝากไหมลูก
ครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องแรก
ครับ
ที่ได้เล่นภาพยนตร์กันนะครับของผมกับพี่บาสนะฮะก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันด้วยนะครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับ
พี่ใหญ่มีอะไรไหม
โอ้
ก็
พี่ใหญ่
อย่างเพิร์ธกับบาสก็เป็นหนังเรื่องแรกนะครับอันนี้ก็เป็นการเล่นหนังเป็นบทร้ายเรื่องแรกยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลย